จ้าทุกคนอ้ายขึ้นไปละ ปิดหน้าต่างก่อนนะคะ มาเต็มยศเลยวันนี้ จะล้างบ้านจ้ะ เมื่อกี้เขาตัดท่อ มันก็จะเป็นฝุ่นแน่เนาะ เพราะว่าจะทาสีใหม่ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นไม้อัดนะคะ ที่จริงมันเป็นแผ่นใหญ่นะคะ แล้วก็แต่อ้ายตัดครึ่งนะ เพิ่นได้เครื่องตัดใหม่มาใหม่ ตัด นี่จ้ะ เพิ่นก็ตัดแบ่งครึ่งเลย ตัดยาวเลย เตรียมงานไว้ให้เมียเฮ็ด มื้อนี้นางจะเอาวอลเปเปอร์ออกจ้า อ้ายขนน้ำขึ้นมาให้ ยกน้ำขึ้นมาให้ ปวดหลังเด้ค่ะทุกคนจ้า มื้อนี้เฮ็ดงานก็ปวดหลัง อยู่โอดโอยอยู่ เบิ่งส่งอ้ายขาด <laughs> ส่งขาดดาก นี่นะคะ มื้อนี้นางก็จะเอาวอลเปเปอร์ออกเลยจ้า เดี๋ยวแต่ว่าอ้ายสิออกไปทาสีข้างนอก ตอนมื้อนี้นางสิเฮ็ดงานอันนี้ก่อน นางจะเอาวอลเปเปอร์ออก ดูค่ะทุกคน หลายชั้นมาก อันนี้หนึ่งชั้น นี่ก็อีกชั้นหนึ่ง อันนี้ก็อีกชั้นหนึ่ง ข้างในอีกนะคะนี่ โอ้ นี่ค่ะทุกคน ทำงานกัน ขอบคุณครับ
Go.
Cheers. Go. What? <laughs> Tired.
Tired, yeah. Again, tired.
เมื่อย เมื่อยคักจ้ะ
My caca.
เหนื่อยมาก Um, I forgot to close this. Thank you, darling. <sighs>
Whoa.
ไปค่ะทุกคน ดูดฝุ่นแล้ว แต่ว่าก็จะนางก็จะทำความสะอาด เช็ดฝุ่นนะคะ เช็ดฝุ่นตามเอ่อตรงราวบันไดในบันไดตรงโต๊ะนะคะเนาะมันจะได้บ่กระจัดกระจายนะคะนางก็ดูดฝุ่นอ้ายดูดฝุ่นพื้นแล้วนะคะนางดูดฝุ่นห้องใต้หลังคานะจ๊ะมันนี่เขาตัดท่อค่ะทุกคนมันก็เลยเสียงดังแล้วกับฝุ่นกระจายเต็มเลย เขาตัดท่ออันเอาอันท่อเก่าออกนะคะ แล้วก็เอาท่อใหม่ใส่นะจ๊ะทุกคนนั่นนะคะทุกคนชีวิตมาดามเมืองนอก ผู้ใดอยู่เมืองไทยสบายแล้วนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคนนั่นก็ขออนุญาตนี่นะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะ ที่ให้กำลังใจตลอดมานะจ๊ะทุกคนจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ ทำงานต่อจ้ะ <laughs> อ้ายเอาเบียร์มาเสิร์ฟนะคะเช้าเช้าพอแล้วมื้อนี้มาฉัน <laughs> ตอนนั้นก็จะเช็ดทำความสะอาดนิดหน่อยนะจ๊ะทุกคนเรากับเปลี่ยนผ้าปูที่นอนแบบทาฝุ่นเข้าไปในห้องนอนนะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนชุดผ้าปูที่นอนแล้วก็นั่งเฮ็ดแบบนี้ทุกวันเลยนะจ๊ะทุกวันที่เขาเจ้าเลิกงานกลับไปหรือว่าพวกนางเฮ็ดงานเอ่อนู่นนี่นั่นแล้วมันก็ยังก็มีฝุ่นเนาะจ้ะเนาะก็นางก็จะทำความสะอาดหลังจากที่ของทุกวันยามมื้อแลงนะจ๊ะเนาะทุกวันยามมื้อแลงสิทุกคน <laughs> กินข้าวแล้วเรียบร้อยอ้ายบอกออกมาเบิ่งอันนี้ว่าซั่นมาโอ้ beautiful.
Yeah, I couldn't do that bit, and the,
Right.
where I did the cement today, that's that's dry.
Yeah. โอ้อ้ายเฮ็ดอันนี้จ้ะอ้ายทาสีจ้ะมื้อนี้บอกนางมาเบิ่งบอกเมียมาเบิ่ง
And the insides, the plasterer's got to do that. So I can't paint the insides, but
Yeah. Right. Yeah.
at least I got some done.
Very good.
Yeah.
อ้ายทาสีชั้นบนนะคะทุกคนมื้อนี้เพิ่นล้างแล้วมื้อมื้อเช้านี่เนาะมื้อเช้าหรือมื้อวาน <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน คลิปนั้นก็มารวมๆกันนะคะ ทุกคนแต่ละวันเนาะนี่เพิ่นล้างล้าง เออมื้อเช้านี้นะจ้ะมื้อเมื่อเช้านี้เนาะจ้ะทุกคนนี่นี่ล้าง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 สีล้างฝุ่นล้างหยังออกเรียบร้อยเออเพิ่นก็ทาสีตอนแลงนะคะ เออ กินพวกนั้นพากันกินข้าวแล้วจ้ะอ้ายได้สินอ้ายได้สเต็กเนื้อนางก็ตำบักแตงกับลาบหมู กับผัดผักบุ้งค่ะทุกคน แซ่บแซ่บได้ข้าวแลงก็ได้จ้าหิวข้าวเฮ็ดงานเมื่อยมื้อนี้ อัน วอลเปเปอร์ <laughs> นก นก นกอยู่เทิงอัน เตา ท่อควันท่อส่งควันจ้า พู้นเอ้อสบายใจเป็นหยังนกก็ได้ นี่นะคะทุกคนมื้อนี้นางก็มาอัปเดตสู่เบิ่งนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนจ้าขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ เด้อจ้าเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เอาหลังบ้านมามาสู่เบิ่ง นะคะทุกคน
The water in there is not very good.
โอ้ yeah นกเลยสิมากินก่อนฟ้าวกินก่อนนกนะคะ อืม ฉ่ำๆเลยจ้ะ เก็บเอาหมากนี่นำ หมากนี่นำจ้ะ อืมดูทุกคนโอ้ สวยงามมาก บ่ได้เอากล้องมาใส่นะจ๊ะ ตรงนี้จ้ะ โอ้ มด มดหรืออะไร อ๋อ อันนั้นจ้ะทุกคน spider <laughs> แมงมุมจ้ะแมงมุม โอ้ สวยงามมากเลย นี่อ้ายมาหลังบ้านจ้ะ มาเก็บกินหมากราสเบอร์รี่ <laughs> ฉ่ำมาก อืม โอ้อร่อยค่ะทุกคนหวานหวาน ช่วงนี้นางบ่ต้องซื้อผลไม้เลยนะ ซื้ออยู่แต่บักม่วงบักม่วงจ้ะนางซื้อ อืม อร่อยมากค่ะทุกคน อืม